ผลกระทบของน้องจะมาแน่นอน นะคะ เราต้องเอ่อ เชื่อมั่นในตัวน้องสองคนตราบใดที่น้องยังไม่ออกมาพูดอะไร จงเชื่อในสิ่งที่น้องเป็นอยู่ณตอนนี้แค่นั้นพอ เป็นอะไรกัน เวลาเจอลูกพีชเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณโมโมนะคะขอบคุณคุณโมโมมากนะคะที่เอาคลิปลูกพีชไปลงนะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนคลับ เอ่อ จะพูดยังไงดีอะเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆเลยถ้าไม่เห็นลูกพีชวันไหนแล้วแบบอันเนี้ยเออคือเป็นมันเป็นมันเป็นความประทับใจของโฮสอย่างหนึ่งนะคือเราทำหน้าที่ในสิ่งที่มันแบบ มันโอเคสาธุครับอะไรคะคุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่ต้อมอินดี้สวัสดีค่ะพี่ต้อมสวัสดีนะคะ พี่ต้อมรักพี่ต้อมนะ ขอให้พี่ต้อมมีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วก็ คิดทำสิ่งใดขอให้พี่สมพรปรารถนาแล้วก็ไม่ให้มีเรื่องอะไรมาขุ่นใจพี่นะคะขอให้พี่มีความสุขในทุกๆวันนะคะขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะสวัสดีพี่ต้อมนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีนิวเยียร์มามาขอบคุณนะคะพี่ต้อมขอบคุณนะคะรักพี่ต้อมนะคะแล้วก็จะติดตามผลงานพี่ต้อมทุกๆช่องที่พี่ต้อมทำนะคะคิดถึงกว่าน้องอีกตอนเนี้ยโอ๊ยจริงเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเห็นลูกพีชแล้วเหมือนมีกำลังใจขึ้น อืม ลูกพีชก็เป็นกระบอกเสียงอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ดีค่ะลูกพีชเทพแม็กสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอเอ่อให้ลูกพีชอันนี้นะเดี๋ยวรอเทพแม็กเขาปีนขึ้นมาเองนะคะเพราะตอนนี้เขาก็อยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิต ปกติเหมือนคนทั่วไป นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลูกพีชเนี่ยขึ้นมาคุยดูดูลูกพีชแทนน้องกามินไปก่อนใช่ น้องกามินเขาน่ารักนะแกฉันไปคอมเมนต์อะไรเขามากดไลค์ให้ฉันตลอด ช่วงนี้เปลี่ยนมาตั้งด่านรอลูกพีชจริงเหรอ <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่รักและชื่นชอบในตัวลูกพีช ขอบคุณทุกคนจากใจ ขอบคุณทุกคนที่ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ ลูกพีชสัญญาว่า หนูเห็นอยู่น้องกดใจให้ลูกพี่ลูกพีชใช่เขากดใจให้ตลอด รอตั้งนานกว่าจะมานะคะลูกพีชขอบคุณมากที่รอนะคะขอบคุณทุกคนต้องขอโทษจริงๆดูลูกพีชเทพแม็กไม่รอกามินแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยคือลูกพีชเองอ่ะไม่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 ได้มีอะไรมากมายออฟปั่นจิ้งหรีดหัว วันนี้วันศุกร์แล้วใช่ หายป่วยแล้วค่ะ หายป่วยแล้วค่ะ คือลูกพีชเองเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณ fc ทุกคนนะคะ สบายดีแล้วค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เอ่อ ตัวลูกพีชเองอะจะมาสร้างความสุขให้กับทุกคน นี่ไงกำลังจะพูดอยู่นี่ไงว่า หมอท็อปเขาเปิดไพ่อะแม่นนะ เขาเปิดไพ่แม่นนะ รอดู เขาทั้งสองคนออกมาไลฟ์ชนจอกัน ฟินใช่ไหม อืม เดี๋ยวรอเทพแม็กปีนขึ้นมานะคะทุกคน เดี๋ยวเทพแม็กอาจจะยังไม่พร้อมก็ต้องรอรอก่อนนะคะ เสียงหัวเราะชื่นใจขอบคุณค่ะ ภายในสามวันนี้อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ฝน ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ส่งของขวัญให้ลูกพีชนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้หมอท็อปเปิดไพ่อย่างชื่นใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า ฟินแน่นอน เพราะว่าหมอท็อปเป็นคนที่เปิดไพ่แม่นมากๆ ฟังเสียงหัวเราะลูกพีชแล้วฝันดีขอบคุณมากๆเลยค่ะ ภายในสามวันนับจากนี้ รอดูนะคะ รอดูเขาทั้งสองคนว่าเขา
โอ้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 สวัสดีค่ะพี่ลูกพีชแล้วก็ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแลกเปลี่ยนพลังบวก
ฉัน
เดี๋ยวบอกก่อนใครรอวันนี้นี่ไปพักผ่อนกันได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าถ้าถ้าถ้ายังไม่หลับไม่นอนก็มา
ฉันรอเธออยู่
มามงมาเมาส์กันแต่ คืนนี้ น้องวันนี้น้องอืม น้องสาสางานนะคะสาสางานนะคะ งานเยอะ ทำสเก็ตด่วนงาน
อืม
ดังนั้นก็ เมาส์มอยกันอย่างสนุกสนาน
ใช่ เพราะว่า วัยรุ่นนอนเช้าใช่ไหมคุณเอกโอ๊ย จริงๆอ่ะ ร้องเพลงกันขาได้ เดี๋ยวร้องเพลง แต่ว่าเทพแม็กอ่ะเขาจะร้องได้หรือเปล่า
เมื่อวาน เอ่อวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ก็รู้สึกว่าจมูกดีขึ้น
อ๋อ ฉันเป็นห่วงเขาตลอดนะแกไม่ใช่ไม่ห่วง งานเยอะจริงๆค่ะน้องอ่ะ น้องกลับไปคืองานแบบถาโถมน้องมากๆ จริงๆ คือรอน้องหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวน้อง ถ้าน้องออกมาไลฟ์เมื่อไหร่เราก็จะเห็นมานั้น นะ อืม ประมาณนั้นนะคะ
ข้างล่างบอก พี่กระแตบอกว่าเต้นค่ะเต้น
โอ้โห ให้เต้นเลยเหรอ เทพแม็กไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แกเขาจะไหวไหมฉันเป็นห่วงสุขภาพเขาอยู่ตอนนี้เขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแก เออ รอพี่เจไลฟ์อ๋อ ดีๆมีงานเยอะมีเงินใช่นะแค่ไหนก็จะรอไม่เป็นไรค่ะรอน้องเถอะค่ะเพราะว่าน้องสองคน เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนเขาเขาพักพักตัวเองด้วยอ่ะแบบ
แต่
พักร่างกายพักการทำงานคือชาลีก็อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ขุดดินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยซื้อลงซื้อรถใหม่โอ๊ยตายแก ชาลีลง story อจออ๋อเล่นกับงูอืมเห็นไหม อืม นั่นแหละ อยากให้เทพขึ้นจอค่ะ เขาอยากเห็นหน้าคุณแม็ก
อ๋ออยากเห็นหน้าคุยเหรอคะ
ใช่สะดวกไหมคะ กลัวน้องมาไม่ค่ะน้องน้องสะสางงานนะทุกคนรักลูกพีชขอบคุณค่ะ
ไม่ค่ะไม่ ถ้าถ้ารอน้องคืนนี้ไม่ต้องรอนะคะน้อง สะสางเคลียร์งานอยู่
ใช่ค่ะน้องแทบจะไม่ได้นอนเลยนะทุกคนเพราะว่าเออเนื่องจากงานที่นู่นน่ะหนักมากๆแล้วก็อืมน้องไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนจริงๆเพราะว่างานน้องนี่คือเยอะแบบเยอะเยอะจริงๆอ่ะ เออเหมือนเขาแบบเหมือนเหมือนที่เขายังไม่ได้รับงานแล้วเขาไปรับงานอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบมาหาเขาเนาะเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะเราก็ต้องให้เวลาน้องเขาหน่อยน้องมีงานที่เกาหลีเยอะดีแล้วกลับมาไทยจะได้อัปเกรดงานในไทยใหญ่ขึ้นใช่ค่ะมันเป็นข้อดีสำหรับสำหรับเราทุกๆคน ตรงที่ว่าเราได้รับรู้ว่าน้องไปถึงไหนแล้ว ถูกต้องไหม อืมขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจใช่ค่ะตอนนี้เรามาเสพความสุขกันเนาะเออเรามาเสพความสุขกัน
ใช่ค่ะ
เชื่อมั่นแหละสองคน
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเรารักทั้งคู่จริงๆนะก็คือว่าถ้ามีกระแสอะไรด้านลบอะไรมาในช่วงเนี้ยเราอย่าอย่าเพิ่งไปตื่นตูมเพราะว่า
อืม อืม
เออมันมีผลกระทบกระทบงานทั้งทั้งทั้งคู่นะทั้งสองคนนะคะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ถ้ามีข่าวทางด้านลบอ่ะมันกระทบทั้งสองนะเราเราเสพรอเสพความสุขดีกว่า มาสนุกสนานเสพความสุขดีกว่า
อืม
กระแสลบก็ก็ก็เราก็ไม่ต้องไปเออ เขาเรียกว่าไง ไม่ต้อง เอ่อไปถกเถียงกันในห้องแชทนู่นนนี่อะไรเงี้ยไม่งั้นก็คือแบบก็จะทำให้กระทบงานของทั้งคู่นะคะ
อืม
ก็ก็พูดพูดได้ประมาณนี้
อืม เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งพูดไปมากๆอ่ะผลกระทบการทำงานของน้องมันจะเกิดขึ้น ผลกระทบของน้องจะมาแน่นอน นะคะ เราต้องเอ่อ เชื่อมั่นในตัวน้องสองคนตราบใดที่น้องยังไม่ออกมาพูดอะไร จงเชื่อในสิ่งที่น้องเป็นอยู่นะตอนนี้แค่นั้นพอ อืม ตอนนี้เขาเราตีกันเองนะทุกคน เราตีกันเองแต่น้องอยู่เฉยๆอะทุกคนคิดดูดิ เราตีกันเองอะบางทีมันไม่สมควรไง อืม ใช่ค่ะ คือเราอยากให้เอ่อทุกทุกทุกคนอย่าไปพูดถึงน้องในทางที่ไม่ดี เพราะว่าถ้าน้องเอ่อทำงานทั้งคู่อะแล้วเวลาไม่มีงานขึ้นมา มันจะเกิดความเสียหายสำหรับน้องทั้งสองคน ถ้าดราม่ามันเยอะเกินไปอะถูกไหม อืม ชาลีดีเล่นกับงูหัวก็โลก <laughs> เขาเป็นคนแบบนั้นละแก ปล่อยเขาไป
สไตล์นี้แหละ
สไตล์นี้แหละ สไตล์ของชาลีเขาคือแบบนี้เลย ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเอ่อเรื่องดราม่าเนี่ยมันมีผลกระทบต่อน้องทั้งสองคนนะ เขาห่วงใยกันตลอด อืม โฮสเนี่ยแหละชอบพูดประเด็นต่างๆมาเรื่อย เขาสองคนเงียบหยิบเออจริง ช่วงนี้งูเยอะครับฝนตกใช่ ลูกพีชทำผมเหมือนชาลีเลย เอ้า ทำเหมือนยังไงก่อน ฉันติดกิฟต์นะฉันเหมือนชาลีเหรอ เออ แล้วรู้ไหมว่าการที่ทำให้เอ่อทั้งสองคนมีประเด็นดราม่าขนาดเนี้ย ฉันเข้าใจนะว่าเขาดังขึ้นน่ะ แต่คุณนึกถึงสภาพจิตใจเขาทั้งสองคนหรือเปล่า เออ คิดแค่นั้นแหละ เราพูดในสิ่งที่มันดีๆไว้อะดีที่สุดแล้ว อืม อย่าไปขยายความ รอความจริงจากน้องทั้งสองคนนั่นแหละดีที่สุด ภาพลบๆอะไรก็อย่าเพิ่งไปคิดมาก ใช่ แฟนเก่าน้องเขามีคนใหม่ไปตั้งนานแล้ว จงมีสติ ใช้คำว่าอะไรดีคะเทพแม็กพูดโทหายใจเข้าพูด หายใจออกโทนะคะ <laughs> เออ
แล้ว
ใช่ไหม
เราก็ยังเห็นความสดใสของของแต่ละคนอยู่ก็ ก็ ยังทั้งถ้าถ้ายังไม่ไม่ออกจากปากทั้งคู่แล้วก็ ดูของเราแบบอย่างนี้แหละ
อืม
คอยดูคอยรอดูรอติดตามต่อไปเราก็คือแบบว่า ชีวิตมันก็ ดำเนินไปแบบว่าธรรมชาติอะ
อืม คุณต้องเข้าใจว่าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด ต้องใช้คำนี้นะ
ใช่ค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด
อะไรจะเกิด ต้องเกิด
เราแค่ <coughs> เราเราแค่
เตรียมรับมือ เตรียมรับมือกับสิ่ง
เราแค่ยอมรับในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์
เออ ใช่ ต้องรับมือความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ถูกต้อง เราต้องอยู่กับความเป็นจริงถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ว่าอ่าอะไรก็แล้วแต่ สวัสดีค่ะพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยว่างไหมมาคุยกันไหม
สวัสดีค่ะพี่
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราต้องเราต้องยอมรับในความเป็นมนุษย์ของเรานะทุกวันนี้ ถูกต้อง อืม ผมมีข่าววงสามเหลี่ยมงวดนี้สิ
<laughs> วงสามเหลี่ยมใช่ไหม
เออ เออ จริงๆนะ อะไรที่มันจะเกิดคือให้มันเกิดไป เราต้องรอ ลูกยังไม่นอนค่ะแววอ๋อโอเคโอเคได้ค่ะพี่ยุ้ยได้ได้
อืม
อะไรที่มันเออมันยังไม่เกิดอ่ะ ก็ก็รอดูก่อน อืม รอดูไปก่อนเนาะว่าเขายังไง เข้าใจเปล่า อย่าเพิ่งไปพูดอะไรที่มันแบบ
ก็
ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะพอมีข่าวอันนี้เนาะก็คือฝึกฝึกความอดทนว่าเรามีความอดทนต่อข่าวนี้สูงมากน้อยแค่ไหน
อืม อืมใช่
ฝึก ลองลองซ้อมคำตอบดูซ้อมคำตอบดูว่าว่าว่าสมมติว่าข่าวนี้มาเนี่ยลองลองดูซิว่าเอ๊ะในความเป็นจริงแล้วในชีวิตจริงของเราแล้วเนี่ยเรารับกันได้ไหมรับกันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเรารับรับรับต่อในความเป็นจริงในชีวิตจริงของเราได้ที่เราที่ที่ทุกคนนะก็ต้องมีเรื่องราวมากมายอยู่แหละถ้าเรารับในสิ่งที่คิดว่ามันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นได้มันก็คือเป็นเป็นชีวิตของมนุษย์อะ <laughs> ถ้าเรารับในความเป็นความเป็นมนุษย์
อืมใช่ อืม
เพราะฉะนั้น
ข่าว
ณณวันนี้ก็ค่ะเพราะฉะนั้นณณตอนนี้เราก็ดำเนินชีวิตของเราเรื่อยๆไปเรื่อยๆแหละ
ค่ะ
<laughs> ให้มันเป็นปกติ
อย่างหนึ่งคือ เอ็ม วี พี กามินเหนียวแน่นมากๆ ใช่ เพราะว่าน้องเป็นคนที่น่ารัก แต่ก็อย่าลืมว่าแน็กชาลีเองก็มีคนรักเขาเยอะเช่นกัน พูดแปลกๆ ไม่แปลกค่ะ เราเอาความจริงมาคุยเรื่องสัจธรรมมากกว่า เพราะว่าลูกพีชเห็นดราม่าเยอะ ก็เหมือนเราฝึกจิตใจของเราเองด้วยว่า ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมา ทุกทุกคนจะทำยังไงกัน เท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นเองที่ลูก
ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเราจะเตรียม
เออ
เราจะเป็นยังไงชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงอะมันเกิดขึ้นหรือถ้ามันไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะยังคงต่อไปไหมแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไง
อืม อืม
แต่เชื่อว่าอ่าหลายๆคนอาจจะมีคำตอบในใจ แต่ว่าทุกอย่างมันก็คือสัจธรรมเนาะในในใน ในชีวิตจริงของเรา
ลูกพีชพูดคนเดียวก็เอาไปขยาย เข้าใจผิดกับคำว่าอะไรเกิดก็ต้องเกิดเออใช่เข้าใจคำว่าอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดหมายถึงสัจธรรมของของมนุษย์ให้พวกคนคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะพวกคุณจะรับมือกันยังไง ที่เราจะพูดกันคือมันประมาณนี้ไม่ได้บอกว่าสองคนอะไรกันถึงต้องเข้าใจไหมเพราะว่าตอนนี้น้องสองคนเขายังเงียบกันอยู่เลยเขาไม่ได้อะไรกันเลยเผลอๆเขาคุยกันอยู่หลังบ้านก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
เออ ถูกต้องไหมอ่ะที่ลูกพีชพูดอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ข้างล่างบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างล่างบอกว่าเราก็รักน้องทั้งสองคนเหมือนเดิม
ดีค่ะ รักเหมือนเดิมนี่ไง เข้าใจไหม เขาทั้งสองคนน่ารักมากๆสวัสดีค่ะ ผมขอแทงสวนน้องอาจมาสิ้นเดือนนี้ วันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ
วันนี้สิ้นเดือนแล้ว พรุ่งนี้ก็วันใหม่ไหมเดี๋ยววันนี้วันที่อะไหรสามเอ็ดไหมคะเนี่ย
อืม วันนี้สามสิบพรุ่งนี้สามเอ็ด
อ๋อสามสิบ
เธอรอเถอะ รอเถอะ คือคือเขายังไม่ออกมาอะไรกันก็คือให้รอแค่นั้นเอง จักรวาลบอกน้องยุ่งน้องอยู่น้องคุยกันตลอดเออ เขาคุยกันตลอดแล้วพวกแกเขาเป็นแฟนกันเขาจะไม่คุยกันได้ยังไงล่ะถูกไหมล่ะเออ สบายมาก
มาลุ้นวันที่หนึ่งดีกว่าวันที่หนึ่งเนี่ย จะออกอะไร
ๆหวยออนไลน์ คุณรู้ไหมว่า
อ่าถ้า
เอ่อเรื่องน้ำท่วมคุณจะไปช่วยเหลือเขายังไงเนี่ยเอาเรื่องนี้ดีกว่าไหม
<laughs>
สุโขทัยเนี่ยใกล้ๆฉันเนี่ย
เนี่ย
น้ำท่วมมาให้ให้ลึบลับไปหมดถ้าคุณถูกหวยกันนะคุณจะเอาเงินมาช่วยพวกเขาไหม
เตรียม
เออ
เตรียมสบงเสบียงอาหารแห้งให้พร้อมนะคะเนี่ย
เออ
บ้านใครที่น้ำท่วมบ่อย
มาไม่มาแต่พี่ปูพูดแล้วหาของกินให้น้องกามินไลฟ์ใช่ พี่ปูพูดในไลฟ์นะคุณคุณแม็กว่าพี่ปูบอกว่ากำลังจะหาของกินให้น้องกามินไลฟ์ขายของ
อืม
อ่าเขามาพูด จะเข้าพิษโลกแล้วใช่แม่ไผ่รอกามินมาขายคอลลาเจนอยู่ค่ะถูกต้องค่ะ น้ำท่วมให้รีบตัก วิทน้ำออกซะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมคุณเอกดูอยู่ พี่ออฟฮันเตอร์สวัสดีจัดลงมาแล้วเหรอ มาคุยกันไหมมามามา
พี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
มาคุยกันมาคุยกันคุยกันต่อ เหนื่อยพูดหรือยัง
โอ้โหลงไลน์แล้วเหรอคะเนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับพี่แม็กสวัสดีครับลูกพีชสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะนึกว่าจะนอนแล้ว
กำลังแล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
แวะมาหาก่อนคิดถึง
เออคิดถึงเหมือนกัน
เออ
ทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ
ไหนไหนลองพูดซิสะท้อนไหม
ทำไม เออพี่พี่ออฟทำไมเสียงสะท้อนวะพี่ออฟเปิดไมค์แล้วลูกพีชเสียงสะท้อนเฉยเลยคือถ้าถ้าเกิดมาคุยกันแบบเนี้ยมันต้องสนุกไงแก เราต้องเราต้องให้พี่ออฟมาคุยด้วยเพราะมันจะได้สนุกสนานขึ้นไปอีกเข้าใจปะ เออลองเงินดิจิตอลช่วยน้ำท่วม <laughs> เออ
น่ารักนะน่ารักนะแบบเออเราเราต้อง
เออ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใคร
ดีดี
ใครแบบ register ผ่านแล้วช่วยช่วยช่วย ดี เอ็ม มาสอนหน่อยนะคะสมัครยังไง
พี่ออฟทำไมเสียงสะท้อนฉันอยากคุยกับแกฉันคิดถึงแก
หายยัง สะท้อนไหมครับ
สะท้อนอยู่
เอา ทำไงดีอะ
ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวขอเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เร็ว
ไป restart เครื่องก่อน คุยได้แป๊บหนึ่งนะ
โอเคแล้วมานะรอนะ
โอเค